วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ ในการบัดกรีให้สวยงามสำหรับมือใหม่นะครับ ทำการปอกสายไฟทั้งสองเส้นที่เราจะทำการบัดกรีและเตรียมสายไฟให้พร้อมครับ ให้เรานำสายไฟที่เราเตรียมไว้ทั้งสองเส้น นำบริเวณทองแดงที่เราทำการปอกจุ่มลงในฝัก พอประมาณทั้งสองเส้นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราให้ความร้อนบริเวณทองแดงนะครับ แล้วก็ทำการค่อยๆป้อนตะกั่วเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตะกั่วก็จะซึมเข้าไปตามร่องของสายไฟนะครับ โดยเราจะทำเหมือนกันทั้งสองเส้นนะครับ ให้ความร้อนแล้วทำการป้อนตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็จะได้สายไฟในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำสายไฟสองเส้นที่เราได้ทำการบัดกรีเตรียมไว้นะครับ มาวางชิดกัน แล้วก็นำหัวแร้งมาให้ความร้อนแก่สายไฟทั้งคู่นะครับ แล้วทำการป้อนตะกั่วเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ป้อนจนตะกั่วเต็มนะครับ ให้ตะกั่วนะครับติดสายไฟทั้งสองเส้นนะครับ ให้เต็มอย่างลักษณะนี้เลยนะครับ เราก็จะได้สายไฟนะครับที่ติดกันแน่น และก็ไม่มีปัญหาเรื่องการนำไฟฟ้าครับ และสุดท้ายเราก็จะได้สายไฟที่ผ่านการบัดกรีที่มีความคงทนแข็งแรงครับ